รื่อง 86 นะคะ เป็นเรื่องที่แฝงสัญลักษณ์มากมายเลยให้คนเอาไปตีความต่อ เพราะฉะนั้นเราจะมาถอดรหัสสัญลักษณ์ที่แฝงอยู่ในเรื่องนี้กันนะคะ ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เรื่อง 86 ก็จบไปนานมากแล้วเนาะ แต่ถ้าถามว่าทำไมเราถึงเพิ่งทำเรื่องนี้ก็เพราะว่าเพิ่งดูจบนั่นเองจ้า <laughs> ทุกคนที่ได้ดูอนิเมะเรื่อง 86 ไปเนี่ยคงเห็นแล้วเนาะว่าเรื่องนี้มันแฝงสัญลักษณ์เอาไว้มากมายให้แบบเราคนดูเอาไปตีความต่อได้เยอะมากๆเลย มันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้เนาะว่าพอเราดูแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจอะเราก็เลยจะมาร่วมกันถอดรหัสสัญลักษณ์พวกนี้ไปพร้อมกับคนดูทุกคนนะคะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าสัญลักษณ์พวกนี้จริงๆมันค่อนข้างเป็นเรื่องที่นามธรรมนิดนึงอะเนาะ มันก็อาจจะไม่ได้แบบมีผิดหรือว่ามีถูกแล้วก็มันสามารถตีความไปได้หลากหลายมากๆเลย งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจากสัญลักษณ์พวกนี้เราตีความออกมาเป็นอะไรยังไงบ้าง อย่างแรกกันก่อนเลยเนาะนั่นก็คือหุ่นที่ติดป้ายคำว่าหมู แล้วก็มีภาพกราฟฟิตี้ของนักบุญแมกโนเลียเนี่ยอยู่ด้านหลัง อันนี้ก็แน่อยู่แล้วเนาะก็คือนักบุญแมกโนเลียเนี่ยจะเป็นตัวแทนของฝั่งสาธารณรัฐ ส่วนหุ่นที่ติดป้ายว่าหมูเนี่ยก็จะหมายถึงพวก 86 นั่นแหละ เพราะว่าอย่างที่เห็นในเรื่องเลยเนาะว่าฝั่งสาธารณรัฐเนี่ย เอาเป็นว่าเรียกว่าฝั่งแมกโนเลียดีกว่าเนาะ เพราะว่าแบบสาธารณรัฐคือลิ้นพันเวอร์ ฝั่งแมกโนเลียก็คือจะเหยียดพวก 86 ว่าแบบเป็นหมูอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ส่วนมุมมองแรกที่เปิดมาแล้วเห็น 2 ตัวนี้อยู่คู่กันอะมันจะเป็นมุมมองที่ภาพนักบุญแมกโนเลียเอาเท้าเหยียบอยู่บนไหล่ของหุ่นหมูเป๊ะๆเลย มันก็สื่อให้เห็นเลยอะเนาะว่าฝั่งแมกโนเลียมันเหยียด 86 ก็เหมือนกับแบบ 86 อยู่แบบแทบเท้าอะไรแบบนี้ ซึ่งภาพนักบุญแมกโนเลียที่เป็นกราฟฟิตี้อันเนี้ยนะคะ ก็น่าจะเป็นพวก 86 รุ่นไหนสักรุ่นเนี่ยแหละเป็นคนวาดเอง เพราะว่าภาพเนี้ยกับหุ่นตัวเนี้ยมันอยู่ในค่ายกักกันของ 86 แต่เราเดาว่าไม่น่าจะใช่เซโอะวาดเนาะ เพราะว่าตอนที่เซโอะเพิ่งมาถึงอ่ะคือรูปเนี้ยมันมีอยู่ก่อนแล้ว อย่างต่อไปนะคะนั่นก็คือเรื่องของดอกลิลลี่สีขาวที่อยู่ในห้องของนางเอก คือดอกลิลลี่เนี่ยจะมีความหมายหลากหลายมากเลย ทั้งแบบการเกิดใหม่ ความรักบริสุทธิ์หรือว่าความรักของแม่ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยดอกลิลลี่สีขาวอ่ะยังมักเอามาใช้ในงานศพหรือว่างานแต่งงานด้วย เพราะฉะนั้นดอกลิลลี่สีขาวที่อยู่ในห้องของนางเอกเนี่ยก็อาจจะเป็นการไว้อาลัยให้พ่อของตัวเองเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นการไว้อาลัยให้โชเรโนเซนก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าพ่อของนางเอกก็คือตายใช่ไหมส่วนโชเรอ่ะก็คือเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยนางเอกเอาไว้แล้วก็ตายเหมือนกัน ก่อนออกจากห้องทุกเช้านะคะนางเอกก็เลยจะตะเบะทำความเคารพกับดอกลิลลี่ก่อนตลอด อันต่อไปนะคะมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่เรารู้สึกว่ามันตลกดีอ่ะ เพราะว่ามันอยู่ในฉากที่พวก สาวๆของ 86 อ่ะกำลังเล่นน้ำกันอยู่แล้วก็จะมีการพูดคุยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีตัดภาพไปอยู่ตรงตะกร้าผ้าที่พวกสาวๆอะซักเอาไว้แล้วเนาะตรงนั้นอ่ะมันจะมีผีเสื้อเกาะอยู่2ตัวแล้วอยู่ๆอ่ะก็จะมีกบกระโดดมาเนาะมาอยู่ข้างหลังผีเสื้อก็คือแบบเป็นภาพแผ่นกล้องว่าแบบเหมือนกบแบบกำลังจ้องจะเล่นคุณอยู่อะซึ่งมันก็สื่อตรงกับฉากนั้นเด๊ะๆเลยเนาะว่าไอ้พวกผู้ชายอะมันกำลังมาแอบถ้ำมองไอ้พวกสาวๆที่กำลังเล่นน้ำอยู่แล้วกบเนี่ยก็เป็นตัวแทนของไอ้พวกผู้ชายที่แอบดูอยู่เนี่ยแหละส่วนผีเสื้อที่เกาะอยู่บนตะกร้าอันนั้นก็คือเป็นตัวแทนของสาวๆที่กำลังเล่นน้ำเนาะแล้วก็ไม่ได้รู้เลยว่าแบบมีคนกำลังแอบดูอยู่อะไรอย่างนี้อันต่อไปนะคะก็คือตอนที่นางเอกอะวิ่งไปถึงอนุสรณ์สถานแล้วก็ถามชื่อของแก๊งพระเอกเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่นางเอกอะโดนเซโอด่าหลังจากที่ไคเอะตายว่าแบบเฮ้ยอย่ามาทำเป็นสงสารเลยดีกว่าแบบยังไม่รู้ชื่อจริงเราด้วยซ้ำรู้แค่ code name เรียกแค่ code name สุดท้ายก็แบบไม่ได้จริงใจกับเรานี่หว่าอย่ามาแซงทำเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือฉากเนี้ยมันจะเป็นฉากที่นางเอกแบบนึกขึ้นได้ว่าตัวเองก็ควรถามชื่อพวกเขาจริงๆนั่นแหละแล้วนางเอกอะก็วิ่งไปถึงอนุสรณ์อันเนี้ยซึ่งอนุสรณ์พวกเนี้ยมันจะสลักชื่อของคนที่ตายไปใช่ไหมทุกคนซึ่งนางเอกก็วิ่งไปถึงที่นี่แล้วก็จดชื่อของทุกคนลงในสมุดซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าทำไมต้องวิ่งมาถึงที่นี่เลยก็เลยคิดว่าอ้อมันอาจจะสื่อได้ว่านางเอกอ่ะจะจดจำชื่อทุกคนตลอดไปเหมือนกับอนุสรณ์สถานเนี้ยที่แบบสลักชื่อของทุกคนเอาไว้บนหินแล้วก็จะไม่มีวันหายไปเนาะแล้วก็อีกอย่างนะคะอาจจะตีความไปได้ว่าถึงพวกเขาจะตายไปเนี่ยนางเอกก็จะจดจำไว้ไม่มีลืมเลยคือถึงนางเอกจะแบบไม่ได้อยากให้ใครตายเลยก็เหอะแต่ว่าเอาตรงๆในใจนางก็คงแบบรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันก็ต้องมีบ้างอะแบบจะให้รอดไปหมดเลยมันก็แบบเป็นไปได้ยากอยู่อย่างต่อไปนะคะนั่นก็คือตอนที่นางเอกอะเดินอยู่กลางงาน festival ในเมืองแล้วก็อยู่ๆก็เกิดนึกถึงคำที่พวก Spearhead เตือนเธอว่าแบบเอ้ยถอนตัวดีกว่าเธอไม่เหมาะกับงานนี้หรอกอะไรอย่างนี้ซึ่งฉากเนี้ยเรามีความรู้สึกว่ามันโคตรเสียดสีเลยอะเพราะว่าระหว่างคำอธิบายของ Spearhead ที่ว่าทำไมนางเอกถึงควรถอนตัวคือแต่ละคำพูดที่พูดออกมามันพูดถึงสถานการณ์การรบการที่มีคนตายในสนามรบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอธิบายว่าแบบเอ้ยพวกเขาต้องลำบากลำบนอยู่กลางสนามรบคือเห็นภาพคนแบบตายแบบเละเทะไส้ทะลักเลือดสาดอะไรมาเยอะมากๆจนชินแล้วแต่ระหว่างที่มีคำอธิบายพวกเนี้ยภาพที่มันแสดงออกอ่ะมันดันเป็นภาพงาน festival ในเมืองอ่ะทุกคนซึ่งแบบภาพนั้นอ่ะชาวอัลบ้าทุกคนอ่ะคือ กำลังมีความสุขกำลังหัวเราะคิกคักกำลังแบบกินอาหารอร่อยอร่อยอะซึ่งมันขัดกับคำบรรยายที่ Spearhead กำลังพูดมากๆอะมันแสดงให้เห็นเลยว่าในขณะที่พวกอัลบ้ามันมีความสุขมันจัดงานรื่นเริงอะไรขนาดนี้ได้อะไอฝั่ง 86 อะมันกำลังแบบสู้รบกับหุ่นยนต์ปกป้องความสงบสุขของคนในเมืองอยู่ไงถึงทำให้พวกมึงมามีความสุขกันแบบนี้ได้อะอย่างต่อไปนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นเนี่ยคือดอกไม้ในห้องของนางเอกอะมันจะไม่ใช่ลิลลี่สีขาวและแต่มันจะเป็นดอกไม้หลายสีหลายพันเลย ซึ่งไอ้ดอกไม้เยอะแยะพวกเนี้ยถ้าสังเกตจาก EP ที่ 8 อ่ะมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบมันยังใหม่ๆ วางในแจกันแล้วก็วนไปจนกระทั่งมันเหี่ยวปุ๊บเหี่ยวปุ๊บนางเอกเปลี่ยนดอกเอาดอกใหม่มาใส่แทน แล้วก็กลายเป็นเหี่ยวเหมือนเดิมอีก แล้วก็วนซ้ำไปมาอยู่อย่างเงี้ยฉากดอกไม้ time lapse เนี่ยมันเป็นฉากที่นางเอกอ่ะค่อนข้างเครียดแล้วว่าเฮ้ยไม่ว่าเราจะทำยังไงจะใช้แผนไหนอ่ะทำยังไงมันก็ยังมีคนตายอยู่ดีอ่ะดอกไม้พวกนี้มันเลยเป็นตัวแทนของฝั่ง Spearhead แหละเนาะส่วนภาพ time lapse ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็คือจะเป็นสื่อถึงว่าคือยังไง Spearhead อ่ะมันก็ต้องตายอยู่ดี คือไม่ว่านางเอกจะแบบเปลี่ยนวิธีใช้วิธีไหนอะไรยังไงอ่ะสุดท้ายอ่ะดอกไม้มันก็จะเหี่ยวอยู่ดี เหมือนกับ Spearhead ที่มันก็ต้องตายอยู่ดีนั่นเอง ฉากต่อไปที่เราจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือฉากที่พระเอกอ่ะถอดผ้าพันคอออก คือพระเอกอ่ะพันผ้าพันคอเอาไว้ตลอดเพื่อที่จะแบบปิดบังร่องรอยที่ตัวเองอ่ะเคยโดนพี่อ่ะบีบคอเนาะส่วนไอ้ฉากที่พระเอกถอดผ้าพันคอนี้ออกอ่ะมันเป็นตอนหลังจากที่พระเอกอ่ะจัดการสมองของพี่ชายตัวเองที่อยู่ในคนเลี้ยงแกะได้ การถอดผ้าพันคอออกของพระเอกเนี่ยมันก็เลยจะสื่อถึงว่าพระเอกอ่ะมันปลดล็อกแล้วเนาะเพราะเป้าหมายของพระเอกอ่ะมันคือการจัดการสมองของพี่ที่อยู่ในคนเลี้ยงแกะนั่นแหละ อีกอย่างนะคะก็คือการเลิกเซ็นเซอร์หน้าพี่ในความทรงจำเนาะภาพเนี้ยมันก็เกิดขึ้นหลังจากตอนที่พระเอกอ่ะจัดการสมองของพี่ชายได้แล้วเหมือนกัน มันก็เป็นการสื่อเหมือนกับผ้าพันคอแหละเนาะว่าพระเอกอ่ะปลดล็อกจิตใจแล้ว แต่เราอ่ะมีความคิดว่าความจริงแล้วอ่ะพระเอกอ่ะมันจำหน้าพี่ตัวเองได้มาตลอดนั่นแหละ แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจมากๆ ก็คือโดนพี่แบบจะฆ่าเอาให้ตายอะเนาะ มันก็เลยอาจจะเป็นฟังก์ชันของสมองอะเนาะที่แบบปิดกั้นไม่ให้จำหน้าพี่ชายตัวเองไปเลย พระเอกก็เลยชอบแบบว่าบอกว่าตัวเองอะจำหน้าพี่ไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ แต่พอปลดล็อกจิตใจแล้วทำตามเป้าหมายสำเร็จแล้วอะเนาะ หน้าพี่ในความทรงจำอะมันก็เลยกลับมาชัดเจนอีกครั้ง ก็คือเหมือนกับเลิกปิดกั้นความทรงจำของตัวเองนั่นแหละ อันต่อไปนะคะก็คือนก 5 ตัวที่บินอยู่ท้าย EP ที่ 9 คือ EP เนี้ยมันเป็น EP ที่พวกพระเอก 5 คนสุดท้ายอ่ะมันได้ปลดประจำการสำเร็จนกเนี่ยมันก็คือสัญลักษณ์ของความอิสระอยู่แล้วอะเนาะเขาก็เลยเอานกเนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์ของ 5 คนนี้ว่าแบบสามารถปลดประจำการได้สำเร็จเป็นอิสระแล้วแล้วก็ไปไหนก็ได้แล้ว อันต่อไปที่เราจะพูดนะคะ มันจะเป็นประโยคที่แบบอุ๊ยทุกคนอาจจะแบบได้ฟินกันบ่อยมากๆเลยนั่นก็คือตอนที่พระเอกพูดกับนางเอกว่า ไปก่อนนะ คือฉากเนี้ยทุกคนอาจจะได้แบบ rerun ซ้ำบ่อยมากๆเลย เพราะว่าเพื่อนพระเอกเองอ่ะก็ชอบหยิบยกคำนี้มาแซวพระเอก คือมักจะแซวว่าแบบเฮ้ยแกอ่ะไม่เคยพูดแบบนี้กับใครเลยนะ พูดอย่างเงี้ยกับนางเอกคนเดียวเลยนะเว้ยอะไรเงี้ย คือพระเอกอ่ะไม่ได้พูดคำว่าลาก่อนนะ เพราะว่าอาจจะหมายความได้ว่าพระเอกเนี่ยอยากให้นางเอกอ่ะตามมาหาตัวเอง เพราะว่ามันก็เชื่อมโยงกับคำพูดของนางเอกตอนก่อนๆหน้านี้เนาะว่าแบบเฮ้ยนางเอกอ่ะอยากจะไปต่อสู้เคียงข้างกับพวก 86 จริงๆนะ แบบสักวันอ่ะจะตามไปนะอะไรอย่างนี้ มันก็เลยกลายเป็นคำที่เหมือนกับว่าพระเอกอ่ะเชื้อเชิญเนาะว่าแบบว่าเฮ้ยตามมาให้ได้นะ เราขอไปก่อนแต่ว่าไว้ตามมาละกันเนาะ อย่างต่อไปนะคะนั่นก็คือโครงกระดูกช้างในกรง คือมุมกล้องในฉากเนี้ยมันจะแพนสลับกับพวกพระเอก 5 คนที่อยู่นอกกรงเนาะแล้วก็มีโครงกระดูกช้างที่อยู่ในกรงที่มันเป็นสวนสัตว์ โดยเวลาแพนกล้องมาหาพวกฝั่งพระเอกอะมันก็จะมีแท่งเสาบังอยู่ตรงขอบ อันเนี้ยเราเลยมองว่าเขาอาจจะสื่อถึงว่าถึงปลดประจำการแล้วอะแต่ความจริงอะมันก็เหมือนกับการเปลี่ยนสถานที่คุมขังแทนนะเพราะว่าคือ 5 คนเนี้ยมันต้องเตะออกจากค่ายใช่ไหมทุกคนแล้วก็มันไม่มีที่ไปอะแล้วมันก็ไม่มีที่ให้กลับไปด้วยอะก็คือเหมือนถูกขังอยู่ดีนั่นแหละ แต่ว่ากลายเป็นถูกขังอยู่นอกกรงแทน ก็คือถูกขังไว้กับพวกลีเจียนเสบียงก็จะหมดเป้าหมายก็ไม่มีไม่รู้จะต้องไปทำอะไรต่อ ก็คือกลายเป็นเหมือนกับว่าต้องคอยรอความตายเหมือนกับโครงกระดูกช้างที่อยู่ในกรงนั่นแหละ อันต่อไปนะคะก็คือหุ่นจากตอนแรกที่อยู่มาตลอดเลยนั่นแหละ หัวมันหลุดแล้วแล้วมันก็ชู2นิ้วแทนเนาะคือฉากเนี้ยมันอยู่ในฉากช่วงที่พวกพระเอกอะออกไปจากค่ายกันหมดแล้วเนาะแล้วก็มีทีมใหม่เข้ามาอยู่แทน คือนางเอกอะกับพวกช่างเทคนิคที่อยู่ในค่ายอะมันไม่มีใครรู้ว่าแบบพวกพระเอก5คนอะเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง แต่ก็คือเป็นเราอะเราก็มีความคิดว่าพวกนั้นอะก็คงไปตายเรียบร้อยแล้วแหละ เพราะว่าแบบมันจะอยู่รอดยังไงในสังคมที่มันแบบมีลีเจียนปะปนอยู่ทุกที่เลยอะไรอย่างเงี้ยหุ่นตัวเนี้ยก็เลยอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการส่งต่อเนาะเพราะว่าหุ่นตัวเนี้ยมันอยู่มาตั้งแต่ยุคของพระเอกแล้วไอ้การที่หุ่นตัวเนี้ยหัวหลุดอ่ะก็อาจจะหมายความว่าพวกพระเอกที่ออกไปอ่ะมันตายหมดแล้วนะ คือถึงจะไม่ได้ตายจริงๆนะทุกคนแต่ว่าณตอนนั้นน่ะทุกคนมันมองว่าพวกพระเอกอ่ะตายไปแล้วเนาะส่วนที่ชู2นิ้วนะคะ ก็อาจจะหมายความได้ตรงๆเลยนั่นก็คือเป็นการส่งต่อให้รุ่นต่อไปเนี่ยพยายามสู้ต่อไป แล้วถ้าทุกคนสังเกตนะคะ คือหุ่นตัวนี้จริงๆตอนแรกอ่ะคือมันสภาพใหม่มากใช่ไหมแล้วหัวมันอ่ะจะค่อยๆหลุดลงหลุดลง จนกระทั่งใน EP นี้เนี่ยแหละที่มันขาดลงไปเลย ก็คงเป็นการเปรียบเทียบนั่นแหละเนาะว่า คือเวลามันผ่านไปเรื่อยๆอ่ะก็ทำให้หุ่นยนต์เนี้ยมันเก่าขึ้นแล้วมันก็เปรียบเปยถึงพวก Spearhead เนี่ยแหละที่ว่าพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆอ่ะก็มีคนตายเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจนไม่เหลือใครเลย อันต่อไปนะคะก็คือคำพูดของยูจีนตอนที่อยู่ในโรงอาหารแล้วพูดกับพระเอกว่า คือมันเล่าให้พระเอกฟังว่า หน่วยมันนะมีคนตายไปหลัก10คน แต่ว่าคนใหญ่คนโตอ่ะยินดีกับจำนวนตายเท่านี้แหละ ก็แปลว่าเอาจริงๆเราก็เหมือนปศุสัตว์สำหรับเขาสินะอะไรอย่างนี้ คือคำพูดเนี้ยมันจะสื่อเป็นนัยๆว่าสรุปก็คือไม่ว่าอยู่ที่ไหนอ่ะคนมีอำนาจอ่ะก็คือมองเราเป็นเหมือนมดปลวกอยู่ดี ก็คือส่งเราไปตายได้ทุกเมื่ออยู่ดี แต่ด้วยมุมมองที่ต่างกันเท่านั้นก็คืออย่างฝั่งแมกโนเลียมันจะส่งชาติพันธุ์อื่นไปตายด้วยเหตุผลที่ว่าเอ้ยชาติพันธุ์ฉันอ่ะมันสูงส่งกว่า ก็คือเป็นการเหยียดว่าเหมือนเผ่าพันธุ์อื่นนะต่ำกว่าตัวเองว่างั้น ส่วนฝั่งสหพันธรัฐเนี่ยจะส่งไปตายด้วยมุมมองอีกมุมมองนึงนั่นก็คือเพื่อปกป้องคนส่วนใหญ่ก็คือคนที่ต้องออกไปเสียสละมันเป็นจำนวนน้อยกว่าเมื่อเทียบกับคนส่วนใหญ่ ซึ่งเอาจริงๆมองแบบนี้มันก็ไม่ค่อยถูกต้องนักหรอกเนาะเพราะว่าความจริงมันก็ทุกชีวิตสำคัญ มันก็ไม่ควรให้มีใครตายเลยอยู่ดีนั่นแหละแล้วมันก็ไม่ได้มีใครอยากตายเพื่อปกป้องใครอะทุกคนต่อไปนะคะนั่นก็คือตอนที่ลีเจียนโจมตีฝั่งแมกโนเลียแล้วฝั่งพระเอกอะคิดว่านางเอกอะตายแล้วฉากนี้นะคะในความคิดของพระเอกอะจะเป็นนางเอกอะเดินสวนกับตัวเองเนาะแล้วก็ไปยืนอยู่กลางทุ่งดอกฮิกังบานะแต่พระเอกอะยืนอยู่นอกทุ่งนั้นคือดอกไม้เนี้ยทุกคนคงเห็นในการ์ตูนญี่ปุ่นหลายๆเรื่องที่มันมีเรื่องของความตายมาเกี่ยวข้องอะเนาะเพราะว่าดอกไม้นี้นะคะคือสัญลักษณ์แห่งความตายในความเชื่อของญี่ปุ่นและที่เขาเปรียบเปยด้วยการให้นางเอกอะไปยืนอยู่กลางทุ่งดอกฮิกังบานะนั่นก็เป็นเพราะว่าความเข้าใจผิดของพระเอกที่ว่าเข้าใจผิดว่านางเอกอะตายไปแล้วนั่นเองแล้วหลังจากนั้นก็คือโอ้พระเอกจิตใจแตกสลายก็คือแบบว่าแทบจะเสียสติไปเลยคือแบบไม่มีที่พึ่งทางจิตใจแล้วอะไรอย่างนี้ฉากต่อไปนะคะนั่นก็คือฉากที่ไรเดนกับพระเอกเนี่ยยืนคุยกันอยู่บนสะพานคืออย่าเรียกว่าคุยกันดีกว่าเรียกว่าทะเลาะกันนะเนาะคือตอนแรกอ่ะสองคนเนี้ยทะเลาะทะเลาะทะเลาะไปจนมายืนซ้อนกันประจันหน้ากันอยู่ในมุมเดียวกันแล้วภาพในฉากเนี้ยมันจะตัดไปเป็นภาพเงาของทั้งสองแทนแต่ด้วยความที่มันยืนอยู่ในมุมเดียวกันนะเงามันก็จะเลยซ้อนกันใช่ไหมทุกคนแต่สักพักนึงอะไรเดนมันก็จะผละออกจากพระเอกเงาที่ซ้อนกันอยู่อะมันก็เลยแยกออกเป็น2เงาคือมันจะสื่อตรงกับบริบทคำพูดนะตอนนั้นเลยคือไรเดนอะมันด่าพระเอกว่าแบบเฮ้ยชอบทำตัวเหมือนแบบตัวเองมีคนเดียวตัวเองแบกรับคนเดียวอะตัวเองก็มีเพื่อนมีพวกพ้องนะมีพวกเราอยู่ไงอะไรอย่างนี้ช่วงเนี้ยเงาของทั้งสองคนเนี้ยมันยังซ้อนกันอยู่เป็นเงาเงาเดียวแต่หลังจากที่ไรเดนอะพูดว่าเฮ้ยถ้าเหนื่อยอะก็พักถ้าไม่ไหวอะก็มาบอกเดี๋ยวพวกเราอะจะช่วยสู้เองเดี๋ยวจะช่วยแบ่งเบาภาระเองนะเรามีพวกพ้องกันอยู่นะแกไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอะไรอย่างนี้เงาที่มันซ้อนกันอยู่อะทุกคนมันก็เลยแยกออกเป็น2ซึ่งแบบฉากนี้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยกินใจมากเลยนะฉากต่อไปนะคะนั่นก็คือฉากของ EP ที่22 ที่สเกลภาพอะมันจะ ลดลงมาให้เหมือนกับดูหนังอะทุกคน ฉากนั้นอะมันเป็นฉากหลังจากที่พระเอกอะสู้กับคิริยะสำเร็จแล้วในความคิดของพระเอกอะคือพวกพ้องที่อุตส่าห์ฝ่าฟันกันมาเป็นกลุ่มสุดท้ายจนถึงตอนนี้ตายไปหมดแล้ว แล้วก่อนหน้านี้นางเอกก็ตายไปแล้วอีก คือตอนนี้พระเอกเหมือนเสียสติจริงๆแล้วคือพระเอกอะมันมีความคิดว่าเฮ้ยตัวเองอะไม่เหลือใครเลยจริงๆนะกรอบสีดำที่มันบีบสเกลลงมาทุกคนมันเลยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าพระเอกอ่ะมันจิตใจแหลกสลายแล้วมันแบบบีบคั้นอึดอัดไปหมดแต่พอเจอนางเอกกรอบกลายเป็นสีขาวเลยจ้า คือที่มันเป็นอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าพระเอกอ่ะมันเห็นนางเอกเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจมาตลอดใช่ไหมแล้วพอได้รู้ว่าจริงๆแล้วนางเอกอ่ะยังไม่ตายนะอะไรเงี้ยจิตใจก็เลยเหมือนกลับมาได้รับการเยียวยามันก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยตัวเองอ่ะยังมีที่ให้ยึดเหนี่ยวอยู่นะยังมีที่ให้พึ่งพิงอยู่นะยังมีที่ให้กลับไปอยู่นะกรอบสีขาวมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าการแสดงถึงจิตใจของพระเอกที่มันกลับมามีความหวังอีกครั้งอะเนาะฉากสุดท้ายที่จะพูดถึงนะคะนั่นก็คือฉากที่พระเอกอะทิ้งชิ้นส่วนของหุ่นที่สลักชื่อพี่ชายของตัวเองไว้แล้วเอาไปเก็บไว้ในสุสานรวมกับชิ้นส่วนหุ่นของเพื่อนๆคือตอนแรกอะปกติอะพระเอกจะพกชิ้นส่วนพวกนี้ติดตัวไว้ตลอดเลยใช่ไหมพอด้วยความที่ว่าแบบต้องแบกรับด้วยตัวคนเดียวต้องพาทุกคนไปด้วยไม่ให้ลืมอะไรเงี้ยส่วนชิ้นส่วนของพี่ชายอ่ะมันเก็บเอาไว้เพราะว่าคือมันอ่ะเป็นคนยึดติดกับพี่มากแล้วหลังจากที่มันมีเป้าหมายว่าจะตามล่าพี่ชายพอมันสำเร็จปุ๊บมันก็ไม่มีเป้าหมายอะไรต่อไปแล้วอะแต่สุดท้ายพระเอกมันก็เลิกพกชิ้นส่วนหุ่นของพี่เนาะเพราะว่ามันก็สื่อให้เห็นนั่นแหละว่าพระเอกอะ move on แล้วนะก็คือจะไม่ยึดติดกับพี่อีกแล้วแล้วก็จะปล่อยวางจากพวกพ้องที่ตายไปด้วยคือในเรื่องอะมันก็บอกอะนะว่ามันอะที่ปล่อยวางอะมันไม่ได้แปลว่าลืมทุกคนแต่ว่าหลังจากเนี้ยมันจะเปลี่ยนมุมมองคือมันจะไม่แบกรับด้วยตัวคนเดียวอีกแต่ว่าจะเปลี่ยนมุมมองไปแบกรับแล้วก็สู้ไปพร้อมกับคนที่ยังเหลืออยู่แล้วก็ไปพร้อมกับนางเอกด้วยนั่นเองนะคะจบแล้วนะคะสำหรับคลิปถอดรหัสจุกจิกจุกจิกที่อยู่ในเรื่อง 86 เนาะถ้าใครเห็นว่ามันมีฉากไหนที่มันน่าสนใจแล้วอยากเอามาแชร์เพิ่มเติมอีกเนี่ยสามารถเอามาบอกเล่าได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะหรือฉากที่เราเล่าไปเนี่ยมีใครตีความไปในแนวทางอื่นเนี่ยก็สามารถเอามาแชร์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะคะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย คือตอนที่เราดูเรื่องเนี้ยไอ้ช่วงครึ่งแรกตอนที่แก๊งพระเอกมันยังเป็น spearhead อยู่อะเราน้ำตาคลอทุก EP เลยทุกคนคือแบบว่าโอ้ทำไมมันหดหู่ขนาดนี้ทำไมแบบชีวิตคนเรามันน่าสงสารขนาดนี้วะทำไมถึงแบบเมื่อไหร่จะได้ไปมีชีวิตดีๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้คือแบบโอ้ยประทับใจมากเลยทำไมแบบไม่ดูมาตั้งนานแล้วอะแล้วพอดูไปปุ๊บคือแบบโอ้ขอซีซั่น2เถอะขอเถอะนะคะ A1 ขอเถอะนะคะ